รายการนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการความร่ำรวยและสุขภาพที่ดี ผู้ชมไม่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในรายการเป็นเรื่องจริง ตรวจสอบได้
คำว่าแม่ มีความหมายยิ่งใหญ่เกินกว่าแค่คำพูดเพียงคำเดียว แม่เป็นคำโดด หรือคำไทยที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์อันอบอุ่นลึกซึ้งระหว่างผู้หญิงกับลูก คำว่าแม่ มักถูกนำมาใช้รวมกับคำอื่นๆโดยมีความหมายแตกต่างกันออกไป เช่น แม่ค้า แม่ครัว แม่นม แม่แรง แม่ย่านาง แม่ซื้อ คำว่าแม่ ยังถูกนำมาใช้เรียกเป็นหัวหน้าหรือเป็นนายกองบ่งบอกฐานะของผู้มีอำนาจในการกำกับดูแลและควบคุม เช่น แม่กอง แม่ทัพ เป็นต้น สังคมไทยยังใช้คำว่าแม่ตามความหมายที่เรียกสิ่งดีงามตามธรรมชาติอื่นๆเพื่อยกย่องเทิดทูนในฐานะผู้ให้กำเนิดและหล่อเลี้ยงชีวิต เช่น แม่น้ำ แม่โพสพ แม่ธรณี ความหมายของคำว่าแม่ในลักษณะเช่นนี้แสดงให้เห็นชัดอย่างชัดเจนว่าสังคมไทยแต่โบราณยกย่องและให้เกียรติสตรีเพศผู้เป็นแม่ตระหนักในบทบาทหน้าที่และบุญคุณของแม่ต่อชีวิตของลูกๆตลอดมาทุกยุคทุกสมัย อย่างไรก็ตาม ความหมายหลักของคำว่าแม่ ก็คงหนีไม่พ้นการเป็นผู้ให้ชีวิตหรือหญิงผู้ให้กำเนิด แม่บ้าน เงินล้าน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้รายการคอคนเครือข่าย EP ที่2นะฮะหลังจาก EP แรกได้เดินทางมาที่จังหวัดอุดรธานีครับ ไปถ่ายทำชีวิตของผู้ชายธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ พี่ทองเอกแล้วพี่ทองเอกก็ได้พูดถึงหญิงแกร่งอีกท่านหนึ่งครับ ที่ท่านแนะนำผมมาว่าชีวิตของผู้หญิงท่านนี้น่าสนใจมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ปทุมธานีแล้วครับ เดินทางออกมาตั้งแต่เช้า เดี๋ยวไปพบกับผู้หญิงแกร่งท่านนี้เลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่สาในมุมที่พี่สาเขาเลือกเองนะครับ จัดที่ไว้ให้เรียบร้อย แต่แกไม่ยอมไปนั่งนะฮะ สวัสดีพี่สาเป็นทางการอีกรอบนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับอยากให้พี่สาแนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ทุกๆคนเลยเนาะพี่สานะคะนักวิชามูลการค่ะ เป็นแม่บ้านค่ะ
เริ่มต้นมาแกก็พูดคำนี้เลยว่าแกเป็นแม่บ้าน
คำว่าแม่บ้านมันเขาเรียก มันจะมีความรับผิดชอบอยู่ในตรงจุดนี้
แป๊บนึงนะแม่จริงๆปกตินี่แม่บ้านต้องวิ่งไปรับของนะเนี่ย
อันไหนเอ่ย
<laughs> มีคนมาส่งของนะมีส่งมาส่งอาหารแสดงว่าชีวิตประจำวันพี่ก็อยู่กับความว่าเป็นแม่บ้านนี่แหละเป็นหลัก
ใช่ค่ะแม่บ้านก็นี่แหละแม่บ้านคือทำทุกอย่างเหมือน
อื ม ทำทุกอย่างเลยในบ้าน
ในบ้านเลยเหมือนผู้จัดการ
แม่บ้านอย่างนี้มีเงินเดือนไหมพี่
แม่บ้านนี้ไม่มีเงินเดือนค่ะนะแต่วันนี้เป็นแม่บ้านที่มีทั้งเงินอาทิตย์แล้วก็รายเดือนเป็นโบนัสพิเศษรายเดือน
แม่บ้านอะไรเนาะทำไมเงินเดือนเยอะจังผมอยากทราบพี่อยากทราบประวัติชีวประวัติของพี่ครับตั้งแต่ยังเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะมาถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
ค่ะ พี่สาวเป็นสาวอุบลนะคะอำเภอเดชอุดม
อ๋อเดชอุดม
เป็นสาวอำเภอเดชอุดมก็เรียกว่าเป็นเด็กบ้านนอกเนาะครอบครัวคือพ่อแม่ก็ยากจนเนาะทำนาทำสวนทำไร่ทำทุกอย่างพี่สาวเลี้ยงควายเลี้ยงวัวนะคะตั้งแต่จำความได้เนาะไปโรงเรียนยังต้องเอาควายไปล่ามก่อนแล้วค่อยไปโรงเรียนเลยนี่คือชีวิตของพี่สาค่ะ
ครับ อืม แล้วเรื่องการศึกษาล่ะพี่
สาจบแค่ป.6 ค่ะทุกคนนะคะจบแค่ป.6 ด้วยหนึ่งเรามีพี่น้องเยอะ
อืม
พ่อก็เลยบอกว่าเอาตรงเลยนะพี่นะไปสมัครม.1 แล้วตอนนั้นนะ
ครับ
คุณครูคือคุณครูพาไปสมัครแล้วนะคะไปสอบเข้าม.1 แล้วแต่ว่าพ่อบอกว่าอย่าเรียนเลย
อ่ะ
พ่อตอนนั้นเลี้ยงวัวเยอะมากที่บ้านนะคะพ่อบอกว่า
พี่ก็ต้องเสียสละสิถ้างั้น
มาเลี้ยงวัวค่ะ
แล้วตอนนั้นน่ะตอนพี่เป็นเด็กๆอะพี่มีความฝันไหม
นี่ค่ะโคตรมีความฝันเลยเพราะว่าเราชีวิตเรายากจนเนาะเราเห็นคนอื่นเขาสบายเราเห็นคนอื่นเขามีทีวี
อืม อืม
นึกออกไหมบ้านอื่นก็มีทีวีดูบ้านเราไม่มีสมัยก่อนนะทุกคนความฝันคืออยากรวย
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยากได้ทีวีนะแต่คืออยากรวยอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะไม่อยากลำบากจังหวะจากเด็กแล้วความฝันคืออยากรวยถูกไหมคะก็เข้ามากรุงเทพทีนี้พอมาปุ๊บเนี่ยมาทำงานได้ไม่กี่ปีหรอกก็สาก็มีครอบครัวพอมีครอบครัวปุ๊บเนี่ยคำว่าแม่บ้านมันมาละ
ครับ ไม่ได้เรียกร้องเลยมันมาเอง
มันมาเองนะคะก่อนหน้านั้นทำงานค่ะเป็นสาวห้างนะคะ
<laughs> อ๋อ
เป็นซีพีขายพวกเสื้อผ้าขายอะไรพวกนี้แล้วก็ไปเป็นสาวชงกาแฟร้านซูซูกิพี่สาวก็เคยทำงานอยู่ที่นั่นทีนี้พอเรามีครอบครัวปุ๊บเนี่ยไอ้คำว่าแม่บ้านเนี่ยเขามาเองตำแหน่งนี้เขายกให้โดยอัตโนมัติทีนี้ความรับผิดชอบของแม่บ้านคือพี่สาวก็ต้องหนึ่งดูแลครอบครัวพอมีลูกเนี่ยมันยิ่งมากความรับผิดชอบเราต้องเยอะ
อ๋อ ครับ แล้วพอพี่ได้เริ่มต้นเข้ามาในกรุงเทพมีครอบครัวได้ใช้คำว่าเป็นแม่บ้านแน่นอนละมันต่างจากความฝันที่เราฝันไว้ไหม
ต่างมากมายเลยเพราะความฝันตอนที่เราเป็นเด็กเนาะ
ครับ
เราก็คิดว่าเราอยากทำงานแล้วเราอยากมีเงินใช่ไหมเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่พอเรามามี ครอบครัวปุ๊บเนี่ยมันต่างเพราะความรับผิดชอบมันเพิ่มขึ้นไงคุณ
อืม
ความรับผิดชอบมันเพิ่มขึ้นเราจะต้องดูแลครอบครัวดูแลลูกหากับข้าวทำกับข้าวแต่ที่เมื่อก่อนไม่เคยทำกับข้าวอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้มีเงินเดือน
ไม่มีค่ะ
ต้องรอจากทาง
ชาวเกาะ
ชาวเกาะ <laughs> ตอนนั้นที่เป็นชาวเกาะนะครับนะ
เป็นชาวเกาะค่ะ
แล้ว พี่เป็นแม่บ้านมาโดยตลอดแล้วพี่มาเข้ากับคำว่าเครือข่ายได้ยังไงพี่
ก็เพราะว่าคำว่าแม่บ้านนี่แหละทำให้พี่คือเอาง่ายเราไม่มีเงินเดือน
ครับ
นะคะแต่เราคือเป็นคนที่อยากจะมีรายได้
อยากจะมีรายได้ด้วยเป็นของตัวเอง
แล้วมีเพื่อนมาแนะนำให้รู้จักธุรกิจเครือข่าย แล้วบอกว่าธุรกิจเครือข่ายมันสามารถทำงานแบบเขาเรียกว่าแบบพาร์ทไทม์เป็นงานที่เราสามารถแบ่งเวลาไปทำได้อย่างเงี้ย
อืม แล้วตอนนั้นประสบความสำเร็จไหม
คืออยากจะบอกว่าแรกๆที่เข้าไปมันไม่ได้ประสบความสำเร็จหรอกมันต้องใช้ระยะเวลาทีนี้ด้วยความที่เราเข้าไปบริษัทแรกเราไม่ใช่มันยังไม่ประสบความสำเร็จสิ่งที่เราได้คือเราได้ประสบการณ์เราได้ประสบการณ์ในการเรียนรู้ในเรื่องของเข้าไปอยู่ในสังคมเครือข่ายเราต้องทำยังไงแต่ว่าพี่สาเป็นคนไม่ยอมแพ้เนาะก็หาไปเรื่อยๆค่ะ หาจนเจอบริษัทที่ใช่บริษัทที่เราเคยประสบความสำเร็จก็มี
ช่วงนั้นพี่มีช่วงจุดต่ำสุดของชีวิตไหม
ช่วงต่ำสุดของชีวิตน่าจะเป็นช่วงที่ลูกๆกำลังเติบโตอยู่ในวัยเรียนเสร็จแล้วในช่วงนั้นคือเรียกว่าเป็นช่วงที่เราไม่มีตังค์อย่างที่บอกว่าทำธุรกิจเครือข่ายค่ะมันก็มีสำเร็จและไม่สำเร็จแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่เราพลาดพอเราพลาดปุ๊บเนี่ยคือหมดเลยเชื่อไหมว่าคนเครือข่ายเนี่ยถ้าพลาดปุ๊บเนี่ยเงินก็หมดเพื่อนก็หมดคือไม่มีใครคบเสร็จแล้วสิ่งที่รู้สึกแย่สุดคือไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนนั่นแหละคือสิ่งที่รู้สึกแย่ไม่มีเงินที่จะซื้อกับข้าวไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียน ในจุดนั้นที่รู้สึก
เห็นว่าต้องแบ่งให้อีกคนหนึ่งอยู่ให้คนหนึ่งไปเรียน
คือตอนนั้นลูกชายคนโตเนาะอยู่ม.1 หรือม.2 แต่คนเล็กนี่อยู่ อนุบาลเพราะเขาห่างกัน10 ปีเสร็จแล้วเราก็เลยบอกว่าถ้าให้ลูกคนโตไปตอนนั้นรู้สึกมีเงินทั้งบ้าน50 บาทแต่เราจะต้องให้ลูกไปโรงเรียนน่ะคนโตต้องได้40 บาทคนเล็กต้องได้20แต่มีเงินอยู่50แต่ว่ากับข้าวยังไม่มีนะก็เลยคุยกับลูกชายบอกว่าหนูคนโตนะคะวันนี้หนูหยุดเรียนได้ไหมให้น้องไปคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะคือพูดไปรู้สึกแบบแม่คนหนึ่งนะคิดเอาแล้วกันเนาะว่าแม่คนหนึ่งที่บอกว่าหนูไม่ต้องไปโรงเรียนได้ไหมให้น้องไป เพราะว่า เงินมีแค่นี้อะไรอย่างนี้จริงๆเราไม่ได้อยากบอกลูกนะคะว่าเราไม่มีตังค์แต่ในเมื่อจุดนั้นนะมันก็ต้องบอกเขาไงคุณมันต้องบอกเขาไงว่าหนูอยู่โรงเรียนสักวันหนึ่งได้ไหมแต่ลูกชายบอกว่าหนูไม่เอาเงินก็ได้แม่ มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เขาต้องมารับผิดชอบ เราทำได้แค่นี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนที่พี่เข้ามาทำเครือข่ายเคยมีจุดต่ำสุดแบบนั้นไหม
ก็มีนะคะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไปตรงไหนก็ไม่ได้เราจะหาเงินคือตอนนั้นเราคิดว่าเราจะหาเงินอย่างเดียวไงแต่ในเมื่อเรามองไปตรงจุดไหนแล้วมันไม่มีแสงสว่างให้เรา
อืม
ถึงขนาดแบบเฮ้ยมันทำไมชีวิตต้องมาสุดๆแค่นี้แต่พี่สาเป็นคนอย่างหนึ่งคือพี่ไม่เคยยอมแพ้
อืมมีความ
ถามว่าตื้อไหมสุดๆไหมแต่พี่สามีความเชื่อลึกๆในใจตัวเองว่า มันต้องดีสิ มันต้องเจอสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยนี่คือสุดหนึ่งที่ทำให้พี่สามีกำลังใจ
พี่เริ่มที่คิดว่าตัวเองเริ่มประสบความสำเร็จเมื่อไหร่
ช่วงจังหวะหนึ่งที่พี่ได้มารู้จักกับธุรกิจเครือข่ายเนาะซึ่งที่พี่ชอบบริษัทนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะคือ บริษัทฤทธิ์บรรทุนายจำกัดเป็นธุรกิจเครือข่ายที่เป็นแนวของออนไลน์
ครับ ครับ
เพราะว่าสมัยก่อนที่พี่สาทำธุรกิจเครือข่ายมาสมัยก่อนเป็นแนวของต้องออกไปหาลูกค้า
อืม
มันต้องออกจากบ้านลูกเล็กๆพี่สาก็ต้องทิ้งลูกไปอย่างนี้ค่ะกลับเข้าบ้านที5
ใช่ครับ
ทุ่มเที่ยงคืนนั่นคือจุดหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวมีปัญหาเนาะ
อืม
นะคะเสร็จแล้วพอมาเจอธุรกิจเครือข่ายที่ชื่อว่าฤทธิ์บรรทุนายพี่มาดูระบบเขาพี่ชอบตรงที่ว่าเฮ้ยเขาเป็นออนไลน์คุณตี เราไม่ต้องออกจากบ้านนะคะเราใช้ระบบออนไลน์แล้วก็เลยรู้สึกว่านี่แหละคือเริ่มมีความหวังเริ่มมีความหวังขึ้นมาว่าเฮ้ยเราเจอแล้วนะช่องทางเจอแล้วนะโอกาสก็เลยตั้งใจเข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้มันแล้วก็เข้ามาทำพอเริ่มทำแล้วเริ่มมีรายได้นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้พี่สาเชื่อมั่นว่า
อืม แสดงว่าใช้เวลาไม่นาน
พี่ใช้ระยะเวลากับบริษัทที่วัฒนายนะ2 ปี
บอกได้ไหมพี่ตัวเลขที่ได้จนถึงปัจจุบันรวมๆแล้วประมาณเท่าไหร่2 ปี
สรรพากรไม่มานะเพราะเราจ่ายตรง
<laughs>
เราจ่ายตรง
หลักเท่าไหร่
ถามว่าก็คือหลักล้าน
โอเค
นะคะยอดหลักล้าน
เป็นที่มาที่ไปของแม่บ้านเงินล้านนี่แหละ ใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่เลยนะคะ
<laughs> แล้วพอคนทั่วไปเนี่ยรู้ว่าเราหรือว่าเราจะเข้าไปคุยกับเขาเรื่องระบบเครือข่ายเนี่ยมักจะมีคนแบบไม่เอาอ่ะ ไม่เอาเครือข่าย พี่คิดยังไงกับคำพวกนี้พี่
คือถามว่ามันมีไหมคนแบบนี้ก็มีนะคะเพราะว่าถามว่าเมื่อก่อนเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเขาคนที่ปฏิเสธรีบปฏิเสธอ่ะคุณบางทีเขาน่าสงสาร
อืม
เพราะเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราไปให้เขามันคือโอกาส
อืม
แต่เขาน่ะรีบตั้งการ์ดรีบปฏิเสธไว้ก่อน
อืม
นะคะแต่จริงๆแล้วเขารู้ไหมว่าเราน่ะเอาสิ่งดีไปให้เขาเพราะหนึ่งคนไทยเกิดจากความเชื่อ
อืม
กันนะมีคนนั้นบอกว่าเนี่ยไปทำบริษัทนั้นไปทำบริษัทนี้มาแล้วไม่เห็นมันจะรวยเลย
อืม
บางคนก็เนี่ยเพราะฉันไปทำบริษัทนี้มาแล้วฉันเป็นหนี้
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าบางคนน่ะคือไม่ได้ไปสัมผัสโดยตรงแต่ฟังเขาเล่าว่าแล้วก็มีความเชื่อแต่พี่สาเชื่อนะคะว่าถ้าเขาเปิดใจแค่เขาเปิดใจเข้ามาเรียนรู้แค่เขาเปิดใจเข้ามาศึกษาเขาจะรู้เลยว่าธุรกิจเครือข่าย
อืม อืม
มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
เนี่ยผมว่าหลายๆคนอ่ะหรือว่าจะเป็นท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ผมเองก็ตกงานเหมือนกันตกงานมาเกือบ2 ปีนะพี่เดือดร้อนมากแล้วพี่สาล่ะมีผลกระทบอะไรกับสถานการณ์ที่ผ่านมาบ้างครับ ยิ้มอย่างนี้แปลว่ามีแน่นอนเลย
ค่ะถ้าจะถามว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาสำหรับพี่สาเป็นช่วงพลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตขึ้นมาดีขึ้น
อ๋อดีขึ้น
เพราะว่าก่อนหน้านั้นพี่สาก็เป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้งแม่ค้าออนไลน์พอโควิดเข้ามาไตรมาสแรกเนี่ยสินค้าที่เคยขายอยู่ราคามันสูง
ครับ อืม
มันขายไม่ได้แต่ทีนี้พอจังหวะโอกาสเราได้มารู้จักกับบริษัทริวันทุนายนะคะทำให้พี่ได้เปิดใจและเข้ามาเรียนรู้อย่างที่บอกว่าพี่เปิดใจกับที่นี่เพราะระบบออนไลน์
อืม
ทีนี้ด้วยบริษัทริวันทุนายเป็นออนไลน์ใช่ไหมคุณมันไม่ต้องออกนอกบ้านมันไม่ต้องกลัวโควิด
อืม
แต่มันใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวทำงาน แล้วเวลาพี่มีลูกค้าพี่มีออเดอร์ dropship ไปที่บริษัทถูกไหมบริษัทจัดส่งรับผิดชอบให้เราหมดเราก็แค่ส่งป้อนลูกค้า
ครับ ให้เฉยๆ ครับ
ลูกค้าโอนเงินผ่านใครไม่ต้องผ่านเราอีก ผ่านบริษัทเลย
ไปนู่นหมดเลย
ใช้ระบบค่ะพี่สาใช้ระบบบริษัทที่วันทุนายทั้งหมดในการเริ่มธุรกิจ เพราะฉะนั้น
อืม
ก็เลยเป็นจุดที่ว่าเอาพี่สาเริ่มมีรายได้ ไม่ต้องออกไปไหน อยู่ที่บ้านอย่างเดียวเป็นแม่บ้านได้ 100% เลย
อืม
ค่ะ
เหนื่อยไหมพี่ทำเครือข่าย
ถ้าเมื่อก่อน เหนื่อยมาก
อืม
ถ้าเมื่อก่อนเหนื่อยมาก แต่ปัจจุบันนี้พี่ว่าพี่มีความสุข พี่มีความสุขเพราะอะไรการทำเครือข่ายของพี่ถ้าเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนใน Facebook พี่ก็ดีนะคะ จะเจอข้าวสารไลฟ์สดทุกวัน
ผมเข้าใจความรู้สึกเด็ก
แล้วเวลาพี่สาไลฟ์สดอ่ะมันมีความสุขอ่ะมันไม่ใช่ความเหนื่อย
ๆครับ
สิ่งที่พี่สาไลฟ์พี่สาได้ออกไปบอกต่อไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่รู้สึกท้อที่หลายๆคนที่เขาไม่มีอาชีพ แล้วพี่ส่งต่ออาชีพนี้ให้ก็คืออาชีพเครือข่ายอาชีพบริษัทที่วันทุนายที่ใช้ระบบออนไลน์
ครับ
เพราะตัวเองนะคะ สามารถบอกเลยว่ายืนได้แล้ว
อืม
อยากจะส่งต่อค่ะ
มีอะไรอยากบอกสมาชิก Rich 129 ทั้งเก่าและใหม่ไหมครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเราอยากมาพูดในเรื่องของอาชีพแล้วกัน
ครับ
นะคะบริษัทริวันทูนายเนาะไม่ได้มาเป็นธุรกิจเครือข่ายที่ให้คุณนะคะมาสมัครสมาชิกแล้วก็ซื้อสินค้ากินอย่างเดียว
ครับ
แต่วันนี้พี่สายอยากบอกทุกคนทุกท่านด้วยว่าไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่เนาะสำหรับสมาชิกเก่าก็ดีที่คุณเข้ามาแล้ววันนี้คุณไม่ได้เข้ามาสมัครเพื่อซื้อสินค้ากิน
ครับ
อย่างเดียว
อืม
แต่ที่สิ่งที่คุณจะได้คือคุณได้อาชีพ ธุรกิจที่วันทุนายให้อาชีพให้งาน สำหรับหลายหลายคนพี่สาเชื่อนะว่าสมาชิกที่วันทุนายหลายคนที่เข้ามาในสมัครในของเราเนี่ย นะบางท่านตกงานมาก่อน
ครับ
บางท่านตกงานแต่พอมาสมัครที่ลิสต์บรรทุนายเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณได้งาน
อืม
คุณได้อาชีพแต่บางคนก็คาดหวังว่าเข้ามาเดือนแรกแล้วจะมีรายได้เลย
อืม
แต่อย่าลืมว่าเรามันเป็นงานบอกต่อนะคะบางครั้งเข้ามาอาจจะยังไม่มีรายได้
ครับ
อาจจะต้องเรียนรู้ก่อนยืนระยะก่อนใช้ระยะเวลาเพราะพี่สาก็ใช้ระยะเวลาเกือบ2
อืม
ปีเพราะฉะนั้นอยากจะบอกคนเก่าๆเนาะสมาชิกของเราตอนนี้ว่าให้คุณยืนหยัดค่ะคุณต้องถามใจคุณนะคะว่าคุณเข้ามาในลิสต์วันทุนายเนี่ยคุณอยากได้อะไรคุณไม่ใช่แค่เข้ามาซื้อสินค้ากินอย่างเดียวแต่คุณเข้ามาเพื่อรายได้
ครับ อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
คุณเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณคุณเข้ามาเพื่ออยากที่ให้ชีวิตคุณมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ถ้าคุณมาแล้วคุณยังไม่ได้คุณยังไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ อย่าลืมว่าความสำเร็จมันไม่ได้มาง่ายๆแต่มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป
ใช่
อันนี้ถ้าพูดมันก็เบสิกพื้นฐานนะแต่ถามว่าวันนี้คุณต้องจดจ่อที่ใจของคุณก่อน
อืม
ว่าเวลาคุณอยากสำเร็จเนี่ยคุณต้องการความสำเร็จเพื่อใคร
อืม
ใครคือแรงบันดาลใจของคุณถูกไหมพี่สาคือครอบครัวพ่อแม่คือแรงบันดาลใจ ลูกคือแรงบันดาลใจเพราะฉะนั้นวันนี้พี่สาเข้ามาในริวันทุนายเนี่ย นะคะพี่สาไม่ได้แค่เข้ามาแล้วก็อยากซื้อสินค้ากินอย่างเดียวแต่พี่สาอยากรู้ว่าพอพี่สาเข้ามาปุ๊บชีวิตฉันต้องเปลี่ยนดิ แล้วฉันต้องเปลี่ยนเพื่อใครไม่ได้เปลี่ยนเพื่อตัวเองนะ
ครับ
เปลี่ยนเพื่อคนข้างหลังเปลี่ยนเพื่อคน ที่อยู่รอเราอยู่
อืม
ใช่ไหมคะเพราะอย่างพี่สานี่พี่บอกเลยว่าพี่ตอนแรกพี่โฟกัสพ่อแม่พอพ่อแม่พี่อายุ82คุณ
ครับ ครับ
เขาจะอยู่กับเราได้กี่ปี เราอยากให้เขาเห็นความสำเร็จของเราเราอยากให้เขาเห็นว่าวันนี้เขาไม่ต้องห่วงแล้ว
ครับ
คือเราสามารถยืนได้แล้วสุดท้ายนะคะก็อยากฝากถึงเพื่อนๆพี่ทุกคนนะคะที่มาเก่าก็ดีหรือที่มาใหม่ก็ดีว่าวันนี้ถ้าคุณนะคะไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนื่องด้วยวิกฤตก็ดีโควิดก็มาเศรษฐกิจก็แย่ ขออยากให้ลองค่ะคุณ
อืม
อยากให้ลองเปิดใจกับลิศวันทูนายดูว่าวันนี้นะคะพี่สาวมองว่า เป็นบริษัทที่ใช่ที่สุดในเวลานี้ ขอให้ชัดเจนขอยืนหยัดขอให้เชื่อมั่นยังไงคุณก็สำเร็จค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่
ค่ะ
อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวของ Rich 129 พี่คิดว่าตอนนี้สายเกินไปไหม
ถามว่าณตอนนี้พี่มองว่าเป็นช่วงที่สายไหมไม่สายแต่กลับเป็นช่วงที่ใช่ค่ะเพราะระยะเวลาการเดินของลิศวันทูนายมา2ปีเต็มวันนี้ช่วงนี้เข้าสู่ปีที่3เนี่ยปีที่3นี่เป็นปีที่กำลังเชิดหัวขึ้น
ครับ
ปีที่เข้มแข็งไม่ว่าจะเป็นระบบไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างของลิศวันทูนายตอนนี้พร้อมแล้ว
ครับไปอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ใช่กำลังคือพุ่งทะยานนะคะวันนี้ไม่มีคำว่าสายพี่กลับมองว่าเป็นโอกาสคุณทำง่ายขึ้นสำคัญของธุรกิจเครือข่ายค่ะพี่น้องนะคะคือระบบการเงิน
อืม
ถ้าบริษัทไหนระบบการเงินไม่เป๊ะใช้แมนนวลโอนถอยค่ะ เพราะอะไรเพราะพี่สาเจอมาแล้วคอมมิชชั่นออกพี่สาต้องโทรตามโอนหรือยังโอนหรือยัง
อันนี้ไม่ต้องโอนเลย
แต่บริษัทที่บรรทุนายเที่ยงคืน20กว่านาทีตุ้งมาเลยค่ะระบบผ่าน การเงินเป๊ะ
มาวันนี้เราคุยเรื่อง ชีวประวัติแล้วก็วิธีการคิดวิธีการทำงานของพี่สาวมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เชื่อไหมครับว่าผู้หญิงตัวเล็กๆข้างๆผมเนี่ยกว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยผ่านร้อน ผ่านหนาวทดลองเรียนรู้มาตลอดทุกวันนี้ พูดได้เต็มปากแล้วว่าอยู่ได้แล้วแต่ที่สำคัญ พี่สาวของผมเนี่ยเขาบอกว่าทำส้มตำอร่อยมาก ได้ข่าวว่ามีสูตรผสมพิเศษด้วยนี่
เนี่ย ส้มตำโอเมก้า
นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะทานแล้วผมจะบอกว่าอร่อยจริงไหมแล้วได้ประโยชน์จริงไหมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
จากเปรู นี่เดี๋ยวอย่าลืมอย่าเพิ่ง
ขออีกที ทำไมอะพี่
เดี๋ยวนะคะ อาหารของเรานะคะจะต้องมีโอเมก้าค่ะนะคะอินคาเทอร์ปินของเราค่ะเดี๋ยวนะคะหยดค่ะทุกอย่างเลยนะคะอาหารจิบตึ้ง ทุกอย่างค่ะเพราะว่าเราต้องดูแลสุขภาพ ยนะอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ด้วย
ใส่ข้าวเหนียวด้วยใส่ข้าวเหนียวด้วย
นี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกวันค่ะ
โอ
เพราะว่าการที่เราทานในแต่ละวันเนาะเราได้พวกไอ้น้ำมันเอ้ยอะไรเอ้ยไข่เจียวนี่คืออะไรโอเมก้า6 ล้วนๆได้หมด
้ ครับ ครับ
นี่
วันนี้พี่สาลงมือย่างไก่นะครับทำไข่เจียวแล้วก็ปลูกมะละกอตอนที่เรามานี่เองนะครับแป๊บเดียวมาถึงก็เด็ดมาสับทำให้เราได้เลยครับ
ไม่น่า น้องตีไปเอาที่ตักข้าวตรงนั้นได้ไหม
ครับ
ครับผม
โอ้โหพี่สา สุดยอดเลยกับข้าวครับเชิญพี่นาด้วยครับผมก็ได้ทานอาหารฝีมือพี่นากับพี่สาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อร่อยมากอร่อยไหมครับทีมงาน
เป็นไงล่ะ
จริงอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมล่ะ
ครับ โอ้วันนี้ขอบคุณพี่สากับพี่นามากๆนะครับที่ให้เกียรติทีมงานเรามาถ่ายทำเรื่องราวชีวิต
ค่ะ
ของพี่สานะครับเนาะอ่ะก่อนจะจากกันเนี่ยผมมีคำถามอีกสัก 2-3 คำถามนี่ถามพี่ทั้งสองคนขออนุญาตเริ่มจากพี่นาก่อนนะครับนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่เราอยู่ในระบบเครือข่ายมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็รายได้ก็ดีขึ้นเนาะเราไม่ต้องไปวิ่งเหนื่อยกับสภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ยก็อยู่กันแม่บ้านแบบเนี้ย
อืม เนาะ
ตอนเช้าแล้วก็ทำงานบ้านพอบ่ายๆปุ๊บก็มาเจอกันมาพูดคุยเรื่องงานแล้วก็ตำส้มตำกินกันแบบเนี้ย
อืม แล้วพี่สาล่ะครับหลังจากที่ได้อยู่ในระบบเครือข่ายของ Rich 129 เนี่ยครอบครัวชีวิตครอบครัวที่เคยลำบากเนี่ยดีขึ้นไหมครับพี่
ชัดเจนดีขึ้นแบบชัดเจนดีขึ้นแบบคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ
คนละเรื่องเลยกับก่อนหน้านั้นเพราะก่อนหน้านั้นบอกได้เลยว่ามันไม่มีวันพัก
อืม
มันทำงานมันไม่ได้หยุดพักแต่พอมาทำ Rich 129แล้วเราใช้ระบบไง
ครับ
เราใช้พลังทีมเราใช้พลังเครือข่าย
อืม
แล้วที่สำคัญบริษัท Rich 129นะคะมีเครื่องมือมีระบบ support อะไรที่มันเหนื่อยๆหนักๆก็ยกให้บริษัททำค่ะนะแพ็คสินค้าใช
อ๋อเราไม่ต้องทำเอง เราก็กวาด่บ้านถูบ้านก็ได้ตังค์ละ
ทีนี้เราก็ทำงานประจำวันของเราคือมันได้ในทั้งทำงานทั้งครอบครัว
ครับ ครับ
มันได้ด้วยกันในตรงนี้ในบ้านหลังนี้คือพี่สาทั้งทำงานแล้วก็ดูแลครอบครัว
อืม
ค่ะแล้วความเป็นอยู่ดีขึ้นถามว่าจากแม่บ้านที่เมื่อก่อนรายได้ไม่ได้มันไม่ได้พอที่จะ support ครอบครัวได้ มันไม่พอใช้รายจ่ายมันเยอะแต่วันนี้ที่พี่สาเข้ามาอยู่ใน
ครับ
Rich 129พี่สาใช้ระยะเวลา2 ปีนะคะเต็มๆเนาะในการเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำทุกวันนี้รายได้อาทิตย์หนึ่งก็แสน up ค่ะกับ Rich 129ค่ะ
อืมบางคนทำงานทั้งปียังได้ไม่ถึงเลยนะพี่เป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นประเด็นที่ผมอยากรู้มากเลยพี่หาได้อาทิตย์ละเป็นแสนเนี่ยพี่มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อุปกรณ์ของพี่สา
ผมว่าต้องเป็นอุปกรณ์ที่ยิ่งใหญ่โตมโหฬารมากแน่นอนเลยมีเครื่องไลฟ์สดมีอะไรบ้างพี่อุปกรณ์พี่
อุปกรณ์ของพี่สาที่ในการทำงานของพี่เลยเพราะพี่ใช้ระบบออนไลน์
ครับ
นะคะแต่อุปกรณ์ของพี่อยากบอกว่าโทรศัพท์
นี่ต้องเป็นคอม เครื่องละ 5-6 หมื่น
ไม่เลยค่ะใช้โทรศัพท์ซัมซุงนี่แหละค่ะ
เครื่องนี้
เครื่องนี้ค่ะในการไลฟ์สดทุกครั้งพี่ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้
อ๋อสุดยอด
นะคะแล้วก็มีขาตั้งกล้อง
มีขาตั้งกล้องนะครับ
นี่ค่ะตั้ง่กล้องคือตัวนี้เลยคู่ชีพค่ะไปไหนไปด้วยนะคะนี่คือขาตั้งกล้องมันปรับได้
นี อันนี้ใช่ไหมครับ โหสนิมเริ่มขึ้นแล้วนะพี่สนิมเช็ดบ้างครับพี่ฝุ่นเต็มเลย
ได้มา2 ล้านไม่รู้กี่ล้านแล้ว
ตัวนี้
ใช่
โอเคถ้าพี่ไม่ใช้แล้วให้ผมนะผมจะเก็บไว้
นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคือขี้เกียจพกโน้ตบุ๊กขี้เกียจพกคอมตอนนี้ใช้ตรงนี้ค่ะคีย์สมัครแจงยอดสั่งซื้อสินค้าดีกว่า
ครับ แล้วพี่นาครับ
อันนี้เครื่องเดียวเลย
อะไรไม้ตียุงอะไรไม่เกี่ยวใช่ไหม
อันนี้เอาไป เวลามาบ้านโค้ชสา
อ๋อ เมื่อก่อนนี้เห็นพี่สาวบอกว่ารถพังตังเสียออกไปกลับมาบ้านทะเลาะกับสามีทุกวันนี้สามีพี่สาวบ่นแล้วไม่คิดจะออกไปข้างนอกบ้างเหรออยู่แต่บ้าน อยู่ให้เห็นตลอดเป็นอย่างนั้นไหมพี่ไม่นะไม่นะอยู่ดูแลการเขา
ไม่
อ่ะวันนี้คอคนเครือข่ายก็ไม่มีอะไรจะมอบให้พี่นากับ พี่สานะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์จากบริษัท Rich 129 มอบให้พี่สานะครับกับพี่นานะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับแล้วส่วนพี่นาก็เช่นเดียวกันนะครับผมขอบคุณครับพี่ผมฝากถือเฉยๆแล้วผมก็มอบให้ครับพี่ขอบคุณมากนะครับเป็น
ขอบคุณครับ
RNI
ถุงรีไซเคิล
อินคาออยเทอร์ปีนกับ
ขอบคุณครับ
ลิชคาโน่คาคาวนะครั
ขอบคุณครับ
บขอบคุณครับบ๊ายบา
สุขภาพดีด้วยริคาโน่คาคาวค่ะ
ย